สบายดีเนาะสบายดีเพื่อนๆเนาะคลิปนี้เฮาก็จะมาสอนสมัครกระเป๋า Tronlinkpor หรือว่ากระเป๋า Tron เนาะคือเป็นกระเป๋าที่ใส่เก็บเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ คือกระเป๋าตัวนี้เนาะทุกคน ตัวนี้เลย คือให้ทุกคนเข้ามาที่ Play Store และพิมพ์หาคำว่า Tronlinkpor เนาะแล้วมันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดเนาะคือตัวนี้เฮาดาวน์โหลดแล้วเฮาจะบ่ได้ดาวน์โหลดอีกเนาะคือกระเป๋านี้จะมีความสำคัญเนาะคือในการเก็บเงินเหรียญเฮาเนาะเงินเหรียญอัน ที อาร์ เอ็กซ์ นั่นแหละหลักๆตอนนี้ก็คนลาวเฮากำลังฮิตลิ้นเงินตัวนี้เนาะคือกำลังทำการซื้อขายค่อนข้างหลายเพราะว่ามันยังเงินราคายังบ่สูงก็ยังหาง่ายเนาะทุกคนคืออนาคตอาจจะราคาสูงขึ้นกว่านี้คือกับบิตคอยน์เนาะคือปัจจุบันนี้ก็คนลาวก็สามารถซื้อขายบิตคอยน์ได้แล้วเนาะแต่เฮามันค่อนข้างราคาแพงเฮาเลยบ่เอื้อมเขาเลยหันมาลิ้นเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ แทนเนาะบางคนก็สะสมฮอดเป็นร้อยล้านกีบก็มีเนาะแต่มีแต่เฮากดเข้ามาค้นหาแล้วเฮาก็กดเปิดเนาะกดดาวน์โหลดแล้วก็กดเปิดเปิดแล้วเข้ามาทำอิฐเนาะมันจะให้เฮาใส่รหัสเนาะทุกคนใส่ชื่อก็ใส่รหัสคือมาทำอิฐแม่นจะเป็นให้ใส่เฮาใส่ชื่อเฮาใส่นั่นใดก็ได้ชื่อเฮาใส่ให้ชื่อเออตัวที่สองแม่นรหัสเนาะรหัสจะประกอบมีตัวหนังสือน้อยตัวหนังสือใหญ่เนาะแล้วก็ตัวเลขเออให้จื่อไว้ประมาณนั้นเนาะรหัสเฮานี่ถ้ามันขึ้นสีเขียวๆนั่นนี่แม่นเฮาผ่านแล้วย้ำว่าให้จดไว้รหัสนี่ห้ามลืมนะเพราะว่าถ้าลืมนี่คือทิ่มกระเป๋าหรือว่าทิ่มเงินในกระเป๋านะเพราะว่าเป็นต้นการโอนเข้าโอนออกเขาต้องได้ใส่รหัสคือกับกระเป๋า บี ซี วัน เฮาแหละส่วนตัวที่สองนี่เฮาก็ใส่รหัสผ่านที่เฮาตั้งคือเก่านี่หลังจากเฮาตั้งคือกันหมดแล้วปุ๊บเนาะเฮาจื้อแล้วว่ารหัสเฮาเนี่ยใดเฮาจดไว้แล้วเฮาก็กดไปเลย confirm ไปปุ๊บนี่แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าให้จดสิบสองวาลีเนาะสิบสองวาลีนี่สำคัญหลายเนาะเห็นบ่มันบอกให้จดถ้าว่าเฮาแคปจอแคปบ่ได้แนะนำเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาถ่ายเอาก็ได้เนาะถ้าว่าเฮาบ่อยากจดเนาะตัวนี้สำคัญแฮงเนาะให้ทุกคนกดปึ๊บเพราะว่ามันจะแคปบ่ได้คือตัวนี้เนาะทุกคนให้ทุกคนเอาโทรศัพท์อีกเครื่องมาถ่ายไว้เนาะหรือว่าต้องจดไว้เนาะทุกคนเพราะว่าเวลาเฮาไปเฮ็ดเวียกหรือว่าเวลาเฮาลืมรหัสอีสังเฮาก็ใส่ตัวนี้แก้ไขเนาะเฮาทัดไปปึ๊บหลังจากเฮาจดไว้แล้วเฮาก็กดไปนี่มันจะขึ้นให้ว่าเลขห้าเมื่อกี้นี่เป็นตัวหยังมาเฮาก็ต้องจื้อเนาะนี่เลขห้ากับตัวนี้เฮาก็กดไปปึ๊บเลขแปดมันอยู่แม่นข้อใดเฮาก็จื้อเนาะให้จื้อเออมันนี่เลขเจ็ดมันเป็นตัวใดนี่เฮาก็ต้องกลับไปเบิ่งนะว่ามันแม่นตัวใดเลขเจ็ดเฮานี่ไปนี่ตอนนี้ก็ถือว่าขั้นตอนเฮาสำเร็จเนาะทุกคนในการตั้งกระเป๋าเนาะกะว่าง่ายคือยากว่ายากคือง่ายเนาะกะมันบ่ได้ยากมีแต่แนะนำทุกคนให้จื้อรหัสตัวเองกับสิบสองวาลีเนาะถ่ายรูปไว้หรือว่าจดไว้เพราะว่าเครื่องมันจะบ่สามารถแคปจอได้เนาะวิธีโอนเงินเข้าโอนออกเนาะทุกคนทุกคนเข้ามาตัวนี้ นี่กดเข้ามาที่กระเป๋านี้นี่กดเข้าที่ อาร์ เอ็กซ์ นี่แล้วเราก็กดเข้าไปปึ๊บนี่เห็นบ่คือถ้าเราจะโอนโอนออกแม่นให้กดใส่นี้นี่นี่แล้วกดเข้าไป confirm นี่นี่แล้วเราเอากระเป๋าหรือว่ารหัสอีเมลอื่นๆของที่เราเอามาที่เราจะโอนออกมาวางใส่นี่เนาะมาวางใส่แล้วมันจะมีขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราใส่จำนวนเหรียญและก็ใส่รหัสผ่านเรายังโอนออกได้บัดนี้ถ้าเราจะโอนเข้าแม่นใส่ตัวเขาใส่ตัวนี้มานี้แล้วกดเข้าไปแล้วให้คัดลอกเอาลิงก์ตัวนี้เห็นบ่เข้าไปแล้วเราจึงสามารถไปใส่หรือว่าไปโอนเข้าได้เนาะเอาตัวนี้ไปให้คนอื่นแล้วเขาจะโอนเงินเข้ากระเป๋าเฮานี่เนาะและการเฮ็ดเวียกมันก็จะมีแต่ซ้ำเนี่ยเนาะสำหรับเหรียญตัวนี้เนาะส่วนข้อมูลอื่นก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะโอเคคลิปนี้ก็มาสอนแต่ซ้ำนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับคนลาวก็สามารถติดตั้งได้เนาะสำหรับเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ คือคนลาวก็นิยมเล่นหลายเนาะนี่ก็คือวิธีตั้งกระเป๋าเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้คนลาวคือกัน